ฮือฮาขุดภาพนางเอกช่องดัง ด่าแม่ฟ้าไฟแลบกลางตลาด เป็นอดีตนักแสดงที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นกันอย่างดี และตอนนี้น้องโตเป็นสาวเต็มวัยขึ้นแท่นเป็นนางเอกเรียบร้อยแล้วสำหรับ ชาร์เลต วาสิตา บทบาทที่เป็นกระแสโด่งดังก่อนหน้านี้อย่างบท เรยาตอนเด็กในละครดังอย่าง ดอกส้มสีทอง ซึ่งบทนี้เรียกได้ว่าท้าทายสุดๆ เพราะยืนปะทะฝีปากกับแม่ค้ากลางตลาด หากใครยังจำกันได้ ปัจจุบันน้องชาร์เลตในวัยย่างเข้า 18 ปี ที่โตเป็นสาวแล้ว แถมยังสวยออร่าสุดๆ มีผลงานออกมาให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง และเรื่องล่าสุดประกบคู่กับพระเอกรุ่นพี่อย่างฌอน จินดาโชติในละครเรื่อง พระนคร 2410